ที่ก็มันยังดี ตายแล้วกูตายแล้วกู
อืม โกโก้ อืมพี่น้องตายันตกเนาะ สบายดีไหมพี่น้อง มาพบพอกับสองสาวลิงบ้านที่คือเก่าอีกเด้อพี่น้องเอ้ย งัวไปเลยงัวแล้วป่ะ ไปต่อเนาะมื้อนี้ไปต่อ ไปหาควาย ไปจนเห็นพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้เขาลืมบอกเออเออบาง เขายังไม่ทำให้เนาะ มันมาให้ทำหูเจ้าสู้เจ้าสู้ฮะแหละ แม่นละเอาโลด อย่าซนกันนะเฮ้ย แบบว่า ต้องเห็นนะเนาะ สาวลิงไปเบิ่งอันดอกไม้มาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามื้อนี้ประมาณ หกโมงแรงเห็นพ่อพี่น้อง แล้วก็ถ้าว่าบ่เห็นมื้อนี้ก็จะเป็นมื้ออื่นเช้าแต่เช้าเห็นพ่อพี่น้อง ก็สาธุเนาะ เพราะว่า เฮาก็ เมื่อยไปแล้วเนาะ สาวลิงฮักก็ไปสองมื้อ ส่วนบ่เนกเพิ่นไปอันสี่มื้อแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นไปคู่มื้อ เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่น เดี๋ยวเฮาออกถุงไปหาแล้วพ่อพี่น้องมื้อนี้ มากับปะบางปะตุกมื้อนี้ เพราะว่า บ่ได้ไปสวนแม่มิวกับ แม่เกอร์ กับปะตุ้ยเนาะวานนี้ เพราะว่ายันสุเพิ่นเมื่อยเนาะสุเฮาก็เลยบ่ได้ไปสวน สลิงก็เลยไปแต่กับ สามคนเนาะ หยุดพักอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย สุเพิ่นไปถามไก่เนาะ เขาเฮือนหลังนี้ไปถามไก่ สิเฮ็ดไก่กินนะเพิ่นว่า สลิงก็แน่นกระเพาะแต่ว่านี่พ่อพี่น้องเอ้ย เขาตำมะหุงให้กินเนาะปิ้งปลาวานนี่ไปหาควายก็มีคนแต่งข้าวท่าพ่อพี่น้อง เสื้อกันยาวก็บ่ได้เปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเสื้อกันยาวตัวนี้มันอุ่น <laughs> แบบว่าไปไกลก็ยันมันหนาวเนาะพ่อพี่น้องเฮาบ่ฮู้เนาะหนุ่งหนาวไว้ก่อนเนาะ ครับ ควายเวนนี่ก็มือที่สี่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยสาวหลิงไปหักดอกไม้เช้านี่เนาะ ไปเบิ่งนะเพิ่นกับเพิ่นว่าว่าทัดให้มือแรงมือนี้แล้วก็มืออื่นเช้าเนาะถ้าว่า ถ้าว่าตอนแรงบ่เห็นนี่ก็เป็นมืออื่นเช้าเด้อ เพิ่นว่าเนาะ เฮาก็จะบ่หยุดหาไว้พี่น้อง หาต่อไปเนาะ ถึงว่าเพิ่นสิพัดให้สองมือบ่สามมืออีหยังก็อย่าเนาะ สาวหลิงบ่หยุดหาไว้พี่น้องหาต่อไปคู่มือเนาะ เขาบ่เนกกลับบ่เฒ่ากลับไปแล้วแต่เช้าๆเนาะ เฮาก็หาส่วนของเฮาให้พี่น้อง ย่างเนาะส่วนเพิ่นขี่รถเนาะเพราะว่าสุเพิ่นไปไกลเลยพี่น้องเอ้ยแถวโนนกรุงแถวโนนทางแถวอีสังพุ่นแหละพวก เขาสลิงย่างไปบ่สามารถไปฮอดได้เนาะเพราะมันไกลสุเพิ่นก็เลยขี่รถไปพี่น้อง ส่วนเฮาจะย่างพี่น้องเอ้ย เห็นหมู่ควายพุงควายสลิงจะอัปเดตให้เบิ่งเนาะเพราะว่าว่านนี่กับพุงควายกับบ่หลายพี่น้องเอ้ย ไปหาทางใดกับบางคือสลิงเห็นนั่นแหละ บอลละสี่หาโตเนาะสองสามบอน เพิ่นบอกสลิงว่า ควายสลิงนะคาหัวคาสวนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปเลาะแถวหัวแถวสวนเขาให้พี่น้องเอ้ย ขาหัวขาสวนเบิดสามโตเนาะออกบ่ได้ให้พี่น้อง บ่เห็นทางออก ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิเป็นอะไร ขอให้ผูกให้พ่อเนาะให้พี่น้องเนาะ เอาใจสอยสลิงแน่ มาชนของศาสตร์
น้ำบอกเขาทิ้งกันแล้ว
เอออยู่พี่ก็มีขัวเนาะไม่เคยมาจากเถื่อนะ
ไปได้เลย
อืมกระเดิงเงบกระเดิงเงบอยู่เนาะขัวก็ได้ ไม่ได้เปียกว่าจะลงหลุมนะ อืม อืมคอยไปเด้อ ไปตาปีดลงนี่เลย
ค่อย
เอาไปประตุก เบิ่งละลาวก่อนว่า <laughs>
ทำไมเขาตุ้ยหนาจะขึ้นไม่ได้อย่างนี้นะ
เงงเลยวะ
แต่พ่อก็ยังขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
สายเติบแล้วพ่อพี่น้อง
กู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  มาที่มาที่คนอยู่ตรงนั้น โอ้ใช่ ไปทางพูดก็คือไปทางหนา
อืม ไม่ปัดอ่อนเหนียวเหนียวนี่นี่อันนี้
ห้ามได้
อืมไม่ไม่พี่น้องเอ้ย มันจะไปบนเลย
บอกน้ำบอก บอกแล้วเขาจะห้ามมันนี่นะ ห้ามมันนี่ไปอันนี้ก็ได้แล้วบนห้ามนี่ เวลาได้เทศนา อย่านะห้ามทั้งนี้แหละ โอ้ไปค่อยไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> อุ้ยเขาอ้อมแล้วในห้องก็ข้ามไม่ได้อีกแล้วไปพุ่นต้องไปวิทย์เลยแหละ
ตายแล้ว
อืม
ค่อยไปค่อยไป
หมดให้หอดควายเลยเนาะมันนี้ <laughs>
พูดไปเลย ไม่ลำเดียวจะไป จะลงน้ำลง เราไปลงบ้าง ไม่ลำเดียว ลงน้ำได้
บ่ไหวพ่อพี่น้อง
ครบเกิดเลย
มันเป็นนั่นเหรอ
ไม่ลำเดียวเต้นได้นะ
ยังมีฮอดควายก็จะเปียกก่อนแล้วเนาะ โอ้ยขอตัวความกลัวก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ยันตกเนาะ <laughs> เออไปหาเก็บบักบัวเลย <laughs> คอยไปก่อนพ่อพี่น้อง มันไม่หูได้ไปอัน ไว
พ่อกับย่ามีได้อยู่บางเอ๊ะนั่นเลยอันนี้บอก
อืม ลงแล้วกระตุกก็ที่ลงแล้วบ่นะ ลำบากดีเนาะไปหาควายมือนี่นะ <laughs> ครัวก็จะว่าครัวรีบให้พี่น้องเอ้ย
ดังน้ำ
<laughs> ครัวก็บ่เป็นครัวไม่แป้นครัวไม่ไผ่
ว้ายจะเป็นลำบากกับบนเด้
อ่ะขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ย ควายเขาอัน ดมอยู่ เอ้า <laughs> มานำกันนี่ ไหลสลิงว่ะ นี่ต่อของพี่น้องเอ้ยมือนี่ มาสามคนมือนี่ มาฮอดนี่อีกแล้วพี่น้อง วานนี่สลิงมาเบิดมือเนาะ มาฮอดหน้าทงนี่แล้วก็ลบเมื่อ คือเข่าเด้อนี่พ่อพี่น้องคนยังเกี่ยวบ่แล้วเนาะ โมเมนต์ยังได้นี่เข่าได้นี่นะ นี่ ยังบ่แล้วหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เนาะกองเข่าคนอยู่กกไม้ใหญ่ผู้ยังไม่ได้ปั่นซ้ำ เขาสลิงมาหอหน้าทงนี่แล้วว่านี่แล้วก็ลบเมือเนาะ มันค่ำก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็จะสืบต่อขึ้นพุ่นแล้วเนาะ
แต่ว่ามันก็ขับเขามาก็เสร็จแล้วก็เล่นไปที่กรุงเทพก็คนละเมื่อเลย
มานี่มาพ่อรถตัวเองพ่อพี่น้อง บ่นี่ก็คือสิมาฮอดพี่เนาะ จอดรถไว้ จากคนไปทางเลยล่ะ รถเฮาห้อยพี่น้อง นี่คือทั้งเลอคน เอารถจอดตะแดดไว้อยู่ คนก็คือสิไปเลาะหาควายเนาะ เออรถเฮานี่แหละ
ฮะ
เออ
รถเน็กบอก
เออ เอาไว้ห่มแล้วพี่น้องเว้ย ผู้เจ้าคนมาจากยามใดเนาะ เขาป้ากำลังพักแล้วปะเนี่ย เมื่อยแล้วคนวะ กว้างอันนี้เนาะเดินอันนี้ก็เนาะ กว้างอันนี้วะ ผมกระบักใหญ่ สาผักก่อนพี่น้องถ้าพอเอาเซินมาก่อนเนาะ ถ้าพอเอาเซินมาก่อนเราจังเว้ากัน มาก็ครึ่งหนึ่งประตู โอ้ย
บ้าเนาะเมื่อคืนนี่ก็เด็กกระต่ายเอาอีออน
ออกจากมือแล้ว
อ้าวเมื่อคืนนี่เด้เด็กหลาวนะเมื่อนั้นก็กระต่ายเมื่อคืนก็กระต่ายอีก
อืม เขาได้ยินเขาว่าแล้วโอ้ยแต่ว่ากระต่ายซ้ำกันเด้
อืม ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโอ้
เขาเอ็ดเบิ้งอะ เก่ง
ย
เราที่ป้าอยู่แบบไม่ได้มู่มาติคักใช่ไหม คนหากันก็ต้องสมาธิก็ทำมาจังไปนำกันเนาะ
ของกินเฮามัน
มันก็เป็นไปได้บ่สู้อยู่คนเดียวมันบ่ได้ดอกคันบ่เป่าหัว
ปลาทู ทอดปลาทูแจ่วผักหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ว่าแบบเองเนาะไปเที่ยวโทมัน
สักพักก่อนพ่อแม่พี่น้อง เราจะไปหาต่อเนาะ
เอาเร็ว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 
มืดอันนี้ทางไหน
อืม อืม
เก็บเอา ในสามหน่อย อืม
อืม
ว่าทำหวานยังไปลุก ลมพัดไหมพี่น้องลมปิ่นบางอ่างมาเนาะ
เอออันนั้นยังยังเอ็ดไว้อยู่เนาะกับตาเปลือก อืมมันไม่ได้ มันไม่ได้หยะเนาะ
อืม บ่ได้แมงบ่ได้ยังเงิน
อืม อืม พูดแล้วเนาะปีใหม่พูดแล้วเนาะ มันจะหอด
ทางบดกเนาะ มืดกกเห็นแต่สามหน่วย
วันพอแล้วเนาะสิฮะ วันแม่
ไง ขุดบัตรส่งมาแต่งเลยเฮ้ย ยังอยู่พี่อยู่ป่าอยู่ดงพี่ เห็นป่ะ
เออ
ไม่เคยรู้เห็นเลยบ่
พอดีเบิดความซ่า หวานชื่อๆแบบนี้
หมดหมด
ไปต่อให้พี่น้อง ถ้าพอเอาเซินโมเห็นเนาะสมอยสมอยแล้วก็ ปะไว้หันเลยเนาะรถก็ เอากระลัดคุกลัดปะไปไปนี่ โอ้ย เราจะพากันไป สวนอ้อย เพราะว่า เมื่อวานนี้เรากับกายสวนอ้อยเนาะแต่ว่าเราบ่ได้เข้าสวนอ้อยมื้อนี้เราสิลองเข้าสวนอ้อยไปพี่น้อง ย่านมันเข้าไปข้างไปคาในหันเนาะ ลอดเข้าป่าอ้อยแล้วพี่น้อง นี่เนาะ เราสิเข้ามาเลาะบุงเนาะ เพราะว่า ย่านควายเขาเข้ามาแล้วมันออกบ่ได้ เราก็สิเข้ามาเลาะบุง ป่าอ้อย ขอตัวไปเลาะก่อนพี่น้องคือเป็นอย่างพาเนาะ ป่าอ้อยก็หกขนาดไว้พี่น้องเว้ย ย่างก็เพื่อชีวิตเนาะ ผู้ใดบ่สำนานบ่มาย่างก็อย่าเด้อพี่น้องเว้ย ขนาดสลิงย่างวาดนี่เบิดเมินเจ็บเบิดแข้งเบิดขานี่ เพราะว่ามันเป็นกลุกคุกคิกไหมพี่น้อง เนาะ กระตุกยางมาน้ำลัง ออกแต่ไรอ้อยพ่อพี่น้องเอ้ย มาทำมันแล้วบ่เห็นเนาะ
มันเป็นลมตายกันมั่ง จ่ายนี่ โอ้ป้านี่ เราจะมันยอม เอาเหรอเอามาแค่นี้ ตัวเองแบบนี้ค่ะ
เมื่อยไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย หยุดพักก่อนเนาะสิพากันกินข้าวกินน้ำก่อนวันนี้นะ มันเพลแล้วเนาะ บ่เห็นมีแววควายเลย
แม่เด้อเชือกงูเห่าแล้วเด้อ ลูกมียืนแล้วเด้อ
เราจะพักกินข้าวเที่ยงกันพ่อพี่น้องเอ้ย เมื่อยเนาะเมื่อยไปเลย มันบ่เห็นฝูงควายพ่อพี่น้องเอ้ยเห็นกระดำโตดำใดเนาะมันก็บ่เห็นเนาะ เราจะพักตั้งรัก มือแรงว่าจะพากันขี่รถไปเนาะแล้วก็ ไปหาเป็นจุดเป็นจุดแบบว่าเวลาค่ำ ค่อยค่ำยามแรงแล้วงัวควายมันเข้าคอกเข้าแรงเนี่ย เราจะไปหาหลัดตามบ้านเขาเนาะประมาณนี้เพิ่นว่า ส่วนสลิงแต่สลิงบอกว่าสลิงบ่ได้รถได้ เพราะว่าคันหนึ่งนั้นพอเฒ่าเอาไปคันที่สองก็เน็กเอาไปเนาะแล้วก็ คือบางที่ก็ไปนำเขาเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้รถไปเพื่อนพี่น้องเลย หลัดทุกวิธีทางนั่นแหละเพื่อนพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ขอพักก่อนเพื่อนพี่น้องไปกินข้าวไปกินน้ำก่อนเนาะ เพราะว่า ไปมันก็มีเห็นเนาะ จาก มันกายแก้วตัวเองแล้วก็บ่ฮู้เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่งสิเพิ่นเอามาเคือขึ้นมาพี่น้อง เออ
อ๋อทำไมเขาตุ้ยเมื่อวานนี่นั่น เอาหมด
เออ
เราชวนตั้งแต่วานนี่ได้
เอาคือไม่เอาซะ
ป้าคนว่า
โอ
อุ้ยของไม่เมยนี่
้ คือน้ำให้พี่น้องเอ้ย หญ้าคอยก็หมักต่ำเนาะเขาจะมาให้หญ้าคอย
เออหมักตาม
หืม อ้าวก็ควายเฮา ลบมาแล้วบ่ อ้าว เห็นได้ลุงเอ้ย ควายชูเฮาให้พี่น้องเอ้ย อ้าวเอาไปชนเขาซะเนาะ ควายเฮาเองเนาะอันนี้ก็ โมแมน โมแมน ควายปูอันนั้น มันโมเห็นควายประตุก โมเห็นแต่เขาเขาแหละ อันนี้ก็เป็นควายเขาเองให้พี่น้องว่า เป็นควายที่ตัวที่บ่ได้ไปเนาะแม่มัน คือน้ำ กินในนี้แหละสู้จะไปทั่วทีบเด้อ เดี๋ยวเราก็จะพากันกลับเมื่อให้พี่น้องเลย เพราะว่ามันโมเมนแล้วเนาะ ตกใจอยู่แต่ว่าเป็นควายตัวเองแท้เนาะแต่ว่า บ่เห็นควายที่มันไปนั่นแหละพี่น้อง
ที่เป็นดอกเนาะบัวผมนี่เป็นมากเนาะ
อืม นี่มันน้องเก่าหลายปีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบตรงนี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เนี่ยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้อง มาตำน้ำผ้าอีกเถอะพ่อแม่ พอกันคลิปใหม่พ่อพี่น้อง เห็นบ่เห็นจากใดมื้อแรงจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดี ตีกันฮะเนาะ เอามาสามคนเนาะ